แม่แยมพูดผิดแน่นอน
ตอนนี้คอมแยมโลดีแล้วแยมไม่ต้องพึ่งจระแขแล้ว
หมอบ นี่เขาอยู่เขาชื่อน้าศิลา อุ้ยเขาออกไปแล้วเขาออกไวเขาออกไว
ไอแคท เองทำน้าข้าออกเองจะทำให้ บ้านน้าข้าแตกหมดเลยข้าจะด่าให้
เดี๋ยวนั้นก็คงมาแหละ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือคุณผู้หญิงคะอยู่ใกล้น้าผมได้ไหมคะ พี่ชาย
ได้
เนี่ยค่ะพี่
ใกล้ผู้หญิงคะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าพี่แขกเขาอุ้มหนูมา
อันนี้พี่เขียนนะเดี๋ยวก่อนคุณมาลี
พี่แขกไม่ปกติพี่เต้เขาอุ้มอย่างนี้บ่อยไหมคะ
เดี๋ยวไม่ใช่พี่เต้ฮัลโหล
พี่เต้เขาอุ้มแบบนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ ก็ทุกครั้งที่เจออะค่ะ
ทุกครั้งที่เจอเลยใช่ไหมคะพี่เต้เขาอุ้ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาอุ้มอย่างนี้แบบเห็นเขาอุ้มแบบหลายคนไหมคะ
ก็เนี่ยหลักๆก็มีหนูแล้วก็น้องสาวหนูอีกคนนึงอะค่ะ
แล้ว
เอาสลับวันคู่วันขี้ค่ะ
อ๋อแล้วเขาอุ้มนี่เขาให้
เดี๋ยวมันมีคนหายอีกคนนึงแน่เลย
เขาไม่เคยให้อะไรหนูเลยเขามีแต่มาปล้นหนู
โอ้โห
มีแต่ปล้นเหรอโกนหัว
ไม่ใช่ความจริงครับ
แขกปล้นอะไรเข้าไป
ปล้นหัวใจ
ปล้นอะไรฮะ
อุ้ย
นะตรงนี้ยังมีอยู่นะนะตรงนี้
เรียบร้อย นี่ไงมาแล้ว
เสร็จโจรแล้วอุ้มน้าก่อนเลยกูเอาน้าหาย
นู่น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 ไปข้างหน้านู่นนะตกไปข้างหน้านู่น
อ้าวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะคุณฮาเดสเขาอุ้มอีกแล้ว
อย่างนี้บ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาอุ้มแบบนี้ทุกวันเลย ไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ได้ภาพหลักฐานทุกอย่าง
ผมไม่สนทนากับผู้หญิงครับผมเนื่องจากว่าผมรักเมียครับ ผมรักเมียครับถ้าเกิดว่าคุณไม่หลบไปผมจะตีคุณนะ
อย่ายุ่งกับน้าผมเลยฮะ
ผมจะหวดคุณให้กระบาลแยกเลยนะครับ อย่าเข้ามานะ
ไอแคท ไอแคทกูได้ข่าวว่ามึงอุ้มสาวเยอะเลยเหรอ น้าหนีไปนะเร็วน้าหนีไป
นะเราคุยกันได้นะเราคุยกันได้เราคุยกันได้
คุณเมลอนครับคุณเมลอน คือตะกี้ผมมีความประพฤติของพี่ชายคุณมาบอกครับ
ว่ามาเลยครับ
สวัสดีครับ
คือผมมีรูปหลักฐานที่คุณจระแขเนี่ยไปอุ้มผู้หญิงแล้ววิ่งเล่นลงไปจีบด้วยครับ
30178ครับลองส่งมาดูได้
ได้แป๊บนึงนะ
โอ้ย
เรียบร้อย
บอแมนความจริง อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไหนล่ะพี่ชาย
กูจะบอกว่าเมื่อกี้เองได้ยินหรือเปล่าได้ยินเสียงข้าไหมไม่ถึงใช่ไหมเสียงอะ คือเมื่อกี้มันอุ้มผู้หญิงมาให้น้าแล้วทีเนี้ยน้าก็ไม่เล่นด้วยใช่ไหมก็เลยถามผู้หญิงว่าไอ้แขกอะมันอุ้มพี่เต้อะเขาอุ้มอย่างนี้บ่อยไหมเขาบอกว่าเขาผัดวันอุ้มผู้หญิง
ครับครับว่าไงครับพี่
พี่น้องผัดวันกันอุ้ม
ประกาศปิดรับถังเช่าแล้วก็รับใบทองอย่างเดียวครับ
ได้ครับ
30178เลยครับ
สักครู่
อ่ะเองลองดูเองแล้วกันอ่ะ
เขาบอกว่าเขา อย่างนี้บ่อยด้วยอ่ะ
บ่อยด้วย
ตะเกียก่อนที่มันจะอุ้มวิ่งมาก็บอกว่าอะไรมีเสียงอะไรกันนะ พี่เต้อย่าจับตรงนั้นมันผิดที่
เฮ้ย
อะไรประมาณเนี้ย
จริงเหรอครับ
ใช่ใช่
ไม่ให้จับด้วยแต่ว่าไปจับของเขาใช่ไหมน่ะ
รู้เหมือนกันนะแต่ว่าได้ยินเสียงเนี้ยพอดีรีบถ่ายรูปนะก็เลยไม่รู้ว่าจับอะไร
ก็คืออยู่แถวนี้แหละ
ใช่ใช่น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
I'm at the ball. What's with the go world and the world
แกล้งบ่ายเลยมันแกล้งบ่ายละ
you know ร้องเพลงไงร้องเพลงให้ฟังไง
แค่มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ไม่ใช่เรื่องจริงครับ
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเขาแค่อุ้มกันเฉยๆอะเมลอนถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรจะอุ้มกันไหมอะถามก่อน
เขาเจ็บขาครับเมื่อกี้ผมก็เลยอุ้มเขาดู
เขาเคยอุ้มน้องไหมเคยอุ้มน้องแท้ๆไหมเนี่ยฮะแขก
ไม่เคยครับ
เออนั่นน่ะดิไม่เคยแต่เขาอุ้มคนอื่น
นั่นสิ อุ้มทำไมอะ
ความสำคัญไงความสำคัญมัน
บ่อย
ละเรื่องกัน
ได้ข่าวว่า
อุ้มบ่อย
ด้วยผัดกันพี่น้องด้วย
ผัดกันอุ้มด้วยเหรอ
มันข่าวลือครับ
มันมีรูปหลักฐานอยู่นะ ลือได้ไงจริงปะ
เมื่อกี้เขาเจ็บขาน่ะ
เรียกหมอมาสิให้หมอมารักษาไปน่ะ
พอดีหมอไม่สะดวกก็เลยต้องอุ้มแป๊บหนึ่งไง
ก็คือเราอยากอุ้มแหละแล้วก็ไปจับอะไรเขาอ่ะ ก็เห็นนะเขาพูดด้วยนะ ว่าเขาร้องว่าแบบอย่าจับนู่นอย่าจับนี่ก็คือไปจับอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเราเป็นคนดี
มีอะไรจะพูดอีกไหม
ขนาดพูดยังพูดโกหกทั้งที่มีหลักฐานแล้วก็มีคนยืนยันอยู่สอง
อีหัวแดงอย่าหัวร่วงเปล่า
ทำไม
พี่สาวไหมพี่สาวไม่ปกป้องน้อง
ปกป้องคนดีทำไมเขาต้องปกป้องคนดีคนชั่วๆต้องปกป้องหรือเปล่า
ดีขนาดแม่แยมยังไม่ยุ่งเลยอ่ะถึงการกระทำของแขกอ่ะ
แม่แยมครับ ผมเป็นคน
จริงแต่แขกอะชอบมุ่งผู้หญิงจริงค่ะนะหนูเห็นประจำเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมแขก
แม่แยม
ขนาดคุณแม่ยังพูดเลย
เราคือพันธมิตรเดียวกันนะ
เราไม่โดนแล้วเราไม่ใช่ตัวโดนแล้ว
ปกป้องผมสิ อย่าให้เมลอนรู้ ตอนนี้ผมไม่เห็นใครว่าใครอยู่ข้างหลังผมบ้าง
ตอนนี้ไมแยมโลดังแล้วน่ะ แต่จริงๆนะแขกอะชอบยุ่งผู้หญิงจริง
แม่แยมพูดผิดแน่นอน
ตอนนี้คอมแยมโลดีแล้วแยมไม่ต้องพึ่งจระแขกแล้ว
<laughs>
หมอบ
แก
อยากเห็นรูปจังเลยอ่ะเมลอน
เดี๋ยวโพสต์ลงทวิตให้เลยครับ
อุ๊ยนะค่ะขอบคุณค่ะ
จะดีเหรอคะนะตอนนี้เลย
เอ้าไม่ดีเหรอโอ๊ยขอโทษมือมันเร็วไปโทษที
อุ้ย ไวด้วย ป้านะแล้วอีกคนนึงนั่นไงมีอีกคนนึงวิ่งตามน่ะคนที่พูดเขาบอกว่าเดี๋ยวก็อุ้มคนนี้แล้วก็อุ้มอีกคนนึงเขาผัดวันกัน
เขาบอกพี่แขกทำไมวันนี้ไม่อุ้มหนูอะไรประมาณเนี้ย
หุยอุ้มแบบนี้เลยอ่ะเมลอนมันคืออุ้มแบบ
ใช่ครับ
มัน
อุ้มแบบนี้แหละครับ
ใช่
ใช่เขาเรียกว่าอุ้มแตงไง
ใช่เลยเมลอน เมลอน เป็นแยมแยมไม่ยอมนะเอาจริง
อุ้ย
ทำไมเต้ทำเงี้ยเต้โหไม่น่ารักเลยอ่ะ
ถึงว่า น้าบอกอะค่ะพี่แยมว่าผู้หญิงเขาร้องว่าอย่าจับตรงนู้นอย่าจับตรงนี้
นะ
มันขู่นะ
ว่าไงแขก
เมลอน
นะ
คนที่พูด
ไม่ได้ขู่กำลังบอกนะวันนี้นะกินข้าวหรือยัง
แยมตีหนึ่งแล้ว
อ๋อได้อยู่ค่ะได้อยู่
อิ่มเลยตอนนี้อิ่มเลย คนน่ะคือกำลังทำความดี
ทำไมต้องให้นะปิดบังความจริงด้วยอะแขก
อีหัวแดงเงียบไปเลย
เองน่ะเนี่ยเองแล้วเองก็ขู่ข้าว่าจะโกนหัวบ้าหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ
ดูดิดูมือดิดูมือดิตะกี้มือโอ้เห็นเลย
หู ได้แขกเองกับข้าตัดขาดกันเอาดิถ้าข้าตายเนาะ พอรู้ว่าข้ากลัวความสูงแล้วเองทำอย่างนี้ใช่ไหมเองมันชั่ว ชั่วช้า ไอ้ชั่วไม่เร็ว เออมึงตายเอง มองอะไรไม่เห็นเลยทีนี้
เอ้ยเจ๊เสียง shouting ข้างล่างมันขึ้นมาถึงข้างบนเลยอะ
มาหวดนะดีกว่าร่วมมือกัน เร็ว
เจ๊ไหนคะเจ๊ไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะ
โทษครับพี่ฮาเดสครับผมโทษครับ
ข้าจะเลี้ยงข้าววันละจานเลย
ใช่ไหมเมลอน
จัดไปงั้นหวดน้าดีกว่า ก็อย่างเรื่องแรกเล่นน้าก่อนเลย น้านี่แบบ
แต่ว่าถ้า
ข้าวันละจานใช่ไหมถ้าข้าเล่นน้าแล้วก็เล่นกับเมลอนใช่ไหม
1,100
ใช่
ให้ช่วยเองใช่ไหม
เอาเลยเริ่มนี่ข้าไม่เห็นใครเลยถ้าพูดตรงๆข้าไม่เห็นใครเห็นแต่ชื่ออยู่บนหัวเนี่ย
เออ คือไม่คือเองจะให้ข้าทำอะไรนะให้เล่นน้ากับเล่นเมลอนใช่ไหมให้เข้าข้างเองแล้วเองจะให้เข้าข้าคนวันละจาน
ครับ
ไม่คือเองบอกข้าว่าเองจะแกล้งน้าไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับ
พี่
คือมันไม่เห็นใครอ่ะ
เชิญ
ครับจะมีครับแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศว่าจะมีวันไหนครับแต่ใกล้แล้วครับ พยายามจะให้
แขนมันซื้อตัวหนู
พยายามประมาณต้นเดือนครับ
แล้วมาเอาหนูไปแกล้งด้วย
มันซื้อตัวมึงก็เหมือนที่มันซื้อกินอะ
พยายามจะให้ทันในอาทิตย์นี้แหละครับ
น้าไม่
มันเอาเข้ามาหลอกล่อ
น้องอยู่ไหนวะ น้องอยู่มิติไหนเนี่ยผมมองไม่เห็นใครเนี่ย ไม่เห็นใครจริงๆนะเนี่ยอุ้ย ไม่เห็นน่ะ
ใช่แต่ว่าไอ้แขกมันพูดเลยนะไอ้แขกมันชอบพูดว่าแบบเนี่ยโอ้
พี่วิกเตอร์ขึ้นมาใส่
แขกอะ
แก๊งให้หน่อย
แล้วก็ไอเนี่ยมันมีคนอีกคนหนึ่งชื่อเต้คนชื่อเต้ที่มันชอบพูดว่าแบบ เนี่ยผมแม่งเครียดมากเลยแบบ ชอบแบบ หน้าเหมือนเต้าหู้แห้งขึ้นแบบ ขึ้นไปทำงานอะไรเงี้ยคนเขาก็เห็นกันว่าแบบหน้าเหมือนเต้าหู้อะไรเงี้ย
เลิกซะนะไอ้พวกวิจัยอ่ะไอ้วิจัยสาวอ่ะก็เลิกซะนะ
แล้วก็บอกว่าคิ้วมันเลือนลางลงไปเต็มทีแล้วใช่ไหมล่ะ
มันวิจัยคิ้วผู้หญิงในเมืองอะคิดดู เพื่อไปเปรียบเทียบกับแฟนมันน่ะเกิน
พวกนี้คงไม่มีวิจัยแล้วแหละยุบชมรม ยุบทุกอย่างแล้วแหละดูจากทรงพวกนี้ไม่น่าเหลืออะไรแล้ว ไม่ได้กลัวนะบอกก่อนว่าไม่ได้กลัวนะ
แต่ยุบใช่ไหม
แค่ยุบไปเฉย
อ๋อพัก
เคยกลัวที่ไหนใช่ไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ไม่เคยกลัว
ก็เออใช่ใช่มันมีอีกเรื่องนึงที่ไอ้คนชื่อเต้บอก ไอ้คนชื่อเต้มันบอกว่านี่บอกว่าอะไรนะ บอก คนที่เป็นแฟนเต้อะโอ้โหแบบน้าผมเครียดมากเลยอ่ะแฟนผมแบบแม่งคิ้วไม่มีแต่แม่งใส่แบบแว่นตาเหมือนตาแมงวันเลยอ่ะ เบิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะนั่นก็เรื่องจริงแหละ โหแล้วความยาวด้วยคือแบบสูงอ่ะมันสูงกว่าผมอะนะ
เริ่มเล่นตัวเองแล้วล่าสุด
คือแบบ ไม่คือมันสูงไงมันสูงกว่าผมไงผมสูง170ใช่ไหมมันสูง180นะ
คนหันสูง180